โรงพยาบาลเกาะสมุยอบรมการคัดกรองผู้สูงอายุ เก้า ด้านให้กับอสม เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในห้องประชุม สอง โรงพยาบาลเกาะสมุย ได้จัดอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพในการคัดกรองผู้สูงอายุ เก้า ด้าน โดยมีเจ้าหน้าที่หน่วยบริการสาธารณสุข และอสม อำเภอเกาะสมุย เข้าร่วมรับการอบรม สำหรับการอบรมครั้งนี้สืบเนื่องจากในปัจจุบัน ประเทศไทยมีจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น ถือได้ว่าประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เกาะสมุยเองก็มีจำนวนผู้สูงอายุมากขึ้นเช่นกัน และกลุ่มผู้สูงอายุจะมีภาวะด้านสุขภาพ มีความเสื่อมของร่างกาย เกิดโรคง่าย รวมถึงปัญหาทางด้านอารมณ์ จึงได้จัดอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพในการคัดกรองผู้สูงอายุ เก้า ด้าน ให้กับเจ้าหน้าที่อสม เพื่อทำหน้าที่คัดกรองผู้สูงอายุในชุมชน สำหรับการคัดกรองสภาพผู้สูงอายุเพื่อคัดกรองปัญหาสุขภาพ เก้า ด้าน ประกอบด้วย ตรวจสุขภาพเบื้องต้นได้แก่การชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง คำนวณ บี เอ็ม ไอ วัดความดันโลหิต ตรวจเบาหวาน คัดกรอง ซี วี ดี Risk ตรวจฟันผู้สูงอายุ ตรวจสภาวะสมองเสื่อม ตรวจตา ประเมินข้อเข่า ประเมินการหกล้ม ประเมิน เอ ดี แอล และประเมินซึมเศร้า ซึ่งวัตถุประสงค์ของการอบรม เพื่อให้ผู้สูงอายุเข้าถึงบริการด้านสุขภาพ โดยได้รับการตรวจประเมินด้านสุขภาพ และสามารถดูแลตนเอง เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ และแก้ปัญหาด้านสุขภาพด้วยตนเอง สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย